สวัสดีครับ บทนี้นะครับ ผมจะมาสอนการทำ Lab VTP บน GNS สาม VM นะครับ VTP หรือ VLAN Trunking Protocol นะครับ ก็เป็นการแชร์ข้อมูล VLAN บนสวิตช์นั่นเอง อันนี้เป็นโปรโตคอลของ Cisco นะครับ โอเค มันมีทั้งหมด สาม โหมด Server Client Transparent อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เราก็เข้า อ่าให้วาดภาพก่อนนะครับ เอาสวิตช์มานะครับ สอง ตัวนะครับ โอเค ผมเข้าคอนโซลนะครับ เดี๋ยวปรับฟอนต์ให้ก่อน เอามาต่อถึงกันนะครับ แล้วก็ set trunk port ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ อ่ะผมตั้ง hostname แล้วกันนะครับ config hostname ผมให้ตัวนี้เป็น switch A กันนะครับ switch A อ่ะให้โชว์นี่นะครับ show V T P status นะครับ ตอนนี้นะครับที่ผมอยากให้เห็นคือตัวนี้นะครับ V T P นะครับ เวอร์ชันที่รันอยู่เวอร์ชันหนึ่งนะครับ โดเมนไม่มีนะครับ อ่ะแล้วก็เป็นโหมดเซิร์ฟเวอร์ คือ default เป็นโหมดเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเค ตัวนี้ผมเข้าดูให้ดูเหมือนกัน ปรับฟอนต์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะตั้งเป็น อ่า switch B กันนะครับ hostname แสดงว่าทำตรงไหนนะครับ ให้ดูนะครับ show V T P status จะให้ดูว่าค่า default เป็นโหมด server นะครับ V T P โหมด server ผมจะเอาตัวแรกนะครับ เป็น server แล้วก็ตัวที่สองเป็น client ก่อนนะครับ V T P mode server V T P domain ผมตั้งชื่อว่า admin แล้วกันนะครับ V T P password ผมใช้คำว่า Cisco หนึ่งสอง นะครับ ตอนนี้มีการเปลี่ยน config ไปแล้วนะครับ ที่ผมเซตมีเซต V T P mode server เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมเซตแค่สามบรรทัดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ test โหมดเซิร์ฟเวอร์กับโหมด client ให้ดูก่อนนะครับสองโหมดก่อน อันนี้เป็นตอนที่หนึ่งแล้วกันนะ นะครับ นี่เซิร์ฟเวอร์นะครับ อ่า ต่อไปสวิตช์ B นะครับ ผมจะเซตเหมือนกัน แต่ใช้โหมดเป็น client นะครับ V T P Mode นะครับ Client ก็จะมาให้ดูนะครับ มันมีทั้งหมดสามโหมดนะครับ โหมด Client โหมด Server โหมด Transparent นะครับ ส่วนโหมด Off เป็นการปิดไปเลย อันนี้เป็นโหมด Client แล้วก็ V T P นะครับ Domain เป็น Admin นะครับ เอาให้เหมือนกัน แล้วก็ V T P Password ผมตั้งเป็นให้เหมือนกันนะครับ Cisco หนึ่งสอง โอเค อ่ะ อันนี้ของตัว B นะครับ นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ตัวที่จะ sync กันได้ โดเมนและ password ต้องเหมือนกันนะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์ ผมเซตเซิร์ฟเวอร์นิดนึง ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ show VLAN นะครับ show VLAN brief นี่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนนี้ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมี VLAN เดียว ผมจะสร้าง VLAN เพิ่มเข้าไป config terminal นะครับ VLAN ยี่สิบ name อ่า เอาเป็นโจดอยหนึ่งแล้วกันนะ นะครับ VLAN สามสิบ นะครับ name user นะครับ ผมสร้าง VLAN สี่สิบ name sale อ่ะ ที่นี้ที่ switch A นะครับ show VLAN ให้ดู show VLAN brief ประกันดูแบบย่อๆ ตอนนี้ที่ switch A นะครับ มี VLAN ยี่สิบ นะครับ VLAN สามสิบ เดี๋ยวตัวทีจะสร้าง VLAN สี่สิบ ด้วย VLAN สี่สิบ นะครับ name sale อ่ะมันฟ้องว่าอะไรครับ อ๋อ ชื่อ ชื่อเหมือนกันใช่ไหมนะครับ name user กันนะ นะครับ อ่ะ ตอนนี้มันจะมีนะครับ VLAN ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะครับ ที่ switch A นะครับ ผมโชว์ V T P status ผมจะให้ดูว่ามันจะมีค่าหนึ่งนะครับ ที่ให้สังเกตนะครับ ค่าที่ชื่อว่า configuration revision นะครับ อันนี้ที่ที่ตัว A นะครับ เราจะมาดูที่ตัว B switch B นะครับ switch B switch B ไม่ได้เซตเรื่อง VLAN นะครับ show V T P status นะครับ ถ้ามัน sync กันได้นะครับ ค่า config revision มันจะเท่ากันนะครับ ตัวนี้ยัง sync กันไม่ได้ เพราะว่ายังไม่เซตเรื่อง trunk ผมจะเซตเรื่อง trunk เข้าไปก่อนนะครับ พอร์ต G ศูนย์ทับศูนย์เนี่ย ผมเซตนะครับ ให้เป็น trunk ผมก็เซตนะครับ นะครับ interface Gigabit ศูนย์ทับศูนย์นะครับ Switch Port Trunk Encapsulation ดอท วัน คิว Switch Port Mode Trunk นะครับ เรื่อง วี ที พี ต้อง set trunk ให้ up ก่อนนะครับ trunk ให้ up ก่อน แล้วก็เซตทั้งสองพอร์ตนะ อันนี้เป็น switch layer สามนะครับ ต้องใส่คำว่า encap ดอท วัน คิว ด้วย อันนี้ที่สวิตช์ A นะครับ ก่อนทำเรื่อง วี ที พี ย้ำอีกทีว่าตัว trunk ต้อง up ก่อนนะครับต่อไปที่สวิตช์ B set trunk เหมือนกันนะครับ interface G ศูนย์ทับศูนย์นะครับ Switch Port Trunk Encapsulation ดอท วัน คิว Switch Port Mode Trunk นะครับอ่ะเดี๋ยว show interface trunk ก่อนว่า trunk up หรือยังนะครับอ่ะ trunk up นะครับ เห็นไหมครับ show V T P status อันนี้ที่สวิตช์ตัว B นะครับ ผมจะให้ดูว่า revision นะครับ เท่ากันแล้วนะครับ พอ show V LAN นะครับ brief show V LAN brief นะครับ สังเกตนะครับ V LAN มาแล้วนะครับ อ่า ผมจะ อันนี้สวิตช์ตัว B นะ ผมจะไปทำเพิ่มนะครับ ที่ตัว A วันนี้เอาให้เห็นคอนเซปต์ก่อนว่าประโยชน์คืออะไรกันนะ นะครับ ที่สวิตช์ A นะครับ ผมจะมีการลบ V LAN ทิ้งนะครับ ลบ V LAN ทิ้งนะครับ no V LAN สามสิบ ทิ้งนะครับ ลบทิ้งนะ แล้วผมก็สร้าง V LAN ห้าสิบ เข้าไปนะครับ V LAN ห้าสิบ ผมตั้งชื่อว่าสมมุติ engineer นะครับ อ่ะ อันนี้คือสวิตช์ A นะครับ ผม show V LAN ให้ดูนิดนึง show V LAN brief ที่สวิตช์ A นะครับ ตอนนี้ที่สวิตช์ A เนี่ยมี V LAN ยี่สิบ V LAN สี่สิบ V LAN ห้าสิบ นะครับ ผม show V T P status ตอนนี้ค่าที่เปลี่ยนไปนะครับ คือ revision เป็นเบอร์ห้านะครับไปดูที่สวิตช์ B นะครับ ถ้าสวิตช์ B เนี่ย show V T P status ถ้าค่า revision เป็นเลขห้าเหมือนกันแสดงว่า sync กันได้นะครับ configuration เบอร์ห้าเหมือนกัน เพราะนั้นสวิตช์ B เนี่ย ผม show V LAN ให้ดูนะครับ V LAN brief ให้ดูว่าเลข V LAN มานะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกับของตัวสวิตช์ A ทุกอย่างเลย V LAN ยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ เห็นไหมครับ นี่คือประโยชน์ของ วี ที พี นะครับ วี ที พี นะครับ ทีนี้ผมเสริมเรื่องการเปลี่ยน วี ที พี นะครับ เวอร์ชันนิดนึงนะครับคลิกเพิ่มนะครับ VTP เวอร์ชัน question mark ให้ดูนะครับหนึ่งถึงสาม นะครับ ถ้าปรับเวอร์ชันปรับให้ตรงกันนะครับ เวอร์ชันสาม จะมี security สูงสุดนะครับ ผมปรับเป็นเวอร์ชันสอง ให้ดูก่อนนะครับ ที่เวอร์ชันสอง นี่ปรับเพิ่มนะครับ ปรับเพิ่ม ปรับเวอร์ชัน ปรับเวอร์ชันนะครับ นี่ปรับเวอร์ชัน ตัวสวิตช์ B ก็ต้องปรับด้วย นะครับ VTP นะครับ เวอร์ชันสอง ถ้าไม่ sync กันต้องเช็คเวอร์ชันนะครับ อ่านี่บอกว่า modify ไม่ได้เพราะมันเป็นโหมด client อยู่นะ ต้องปรับเป็นโหมดเซิร์ฟเวอร์ว่าจะ config อะไรเนี่ยต้องเปลี่ยนโหมดกันนะครับ เปลี่ยนโหมดเป็นเซิร์ฟเวอร์ก่อนแล้วค่อย config นะครับเดี๋ยวโชว์ดูก่อนว่ามันปรับตามหรือเปล่า VTP status นะครับ โอเคครับ มัน sync มัน sync มาอยู่แล้ว sync เวอร์ชันมาด้วยเวอร์ชันสองตัว client ไม่ต้องเซตอะไรนะครับ มัน sync เวอร์ชันสองมาให้เองนะครับ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ผม demo เรื่องตัวนะครับ โหมดเซิร์ฟเวอร์ โหมด client ที่โหมด client เนี่ยประโยชน์คือนะครับ ตัวคนที่เป็น client เนี่ยไม่สามารถ add VLAN ได้แล้วนะครับ ถ้าผม add นี้นะครับ นี่ switch B นะ นะครับผมสร้าง VLAN สมมติผมสร้าง VLAN หกสิบ เนี่ย สร้างไม่ได้นะครับ มันจะบอกว่า ไม่สามารถสร้างได้ หรือจะ no VLAN ยี่สิบ ทิ้ง นะครับ มันก็ไม่ยอมนะครับ อันนี้คือการการ user นะครับ มาแก้ไข config เกี่ยวกับ VLAN ถ้าเราเซตเป็นโหมด client ไว้นะครับ นะครับเนี่ยจะให้ดูว่า client เนี่ย ไม่สามารถนะครับ VTP VLAN not allow นะครับ ใน client mode นะครับ ไม่สามารถสร้าง VLAN และลบ VLAN ได้เมื่อเป็นโหมด client โอเคนะครับ วันนี้คงได้ไอเดียเรื่อง VTP พอสมควรนะครับ ก็ย้ำนะครับ ค่า default คือโหมดเซิร์ฟเวอร์ นะครับ โหมดเซิร์ฟเวอร์สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ วันนี้เรา demo เรื่องโหมดเซิร์ฟเวอร์กับโหมด client ก่อน โอเคครับ ก็เดี๋ยวพบกันในบทต่อไป โอเคครับ สวัสดีครับ